นำมาหั่นเป็นชิ้นได้เป็นเหมือนแพนเค้กเลยค่ะเพื่อนๆ แต่เป็นขนมบ้าบิ่นสูตรไทยที่ทำง่ายด้วยวัตถุดิบในครัว น่าทานมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับขนมบ้าบิ่นกล้วยน้ำว้า สูตรแป้งนุ่ม ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนเนื้อแน่นๆเลยค่ะ ทำง่ายๆในกระทะเทฟลอน เมนูเพื่อสุขภาพ ได้ทานผลไม้เป็นกล้วยน้ำว้า และเป็นขนมที่แสนอร่อย สูตรทำง่ายมากๆค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เจ๊ปานจะได้กล้วยน้ำว้า1หวีแบบนี้ค่ะ เป็นกล้วยน้ำว้าที่สุกกำลังทานเลยนะคะ เจ๊ปานจะใช้กล้วยน้ำว้าประมาณ 5 ลูกนะคะ แกะเปลือกออกมา ปอกเปลือกให้เรียบร้อยแบบนี้ค่ะ แล้วยีเนื้อกล้วยน้ำว้าให้เละเลยนะคะ ทั้ง 5 ลูกเลยค่ะ พอเละแบบนี้แล้ว เจ๊ปานจะใส่กะทิลงไป ใช้แป้ง2ตัวนี้ค่ะ แป้งข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็เจ๊ปานใช้แป้งข้าวโพด หรือใช้แป้งมันสำปะหลังก็ได้ค่ะ น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลโตนดนะคะ ได้ทั้ง2น้ำตาลเลย เกลือเล็กน้อย เจ๊ปานใส่น้ำมะพร้าวด้วยนะคะ ที่ได้จากการเอาเนื้อมะพร้าวมาใช้ เราก็จะคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้าเนื้อกันเลยค่ะ ผสมทุกอย่างจนเข้าเนื้อแล้วก็เหนียวประมาณนี้แล้วนะคะ ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้าเนื้อเช่นกันนะคะ ได้แบบนี้แล้วเราก็จะหมักไว้ประมาณสัก10นาทีค่ะ เจ๊ปานจะใช้กล้วยที่เหลือเตรียมท็อปปิ้งนะคะ หั่นกล้วยเป็นชิ้นบางๆแบบนี้ค่ะ จะเป็นแนวขวางแนวนอนได้หมดเลยนะคะ นำกระทะเทฟลอนตั้งไฟอ่อนๆแบบนี้นะคะ ค่อยๆหยอดแป้งบ้าบิ่นลงไปค่ะ เกลี่ยให้แป้งบ้าบิ่นเป็นทรงกลมแบบนี้นะคะ ความหนาตามชอบเลยค่ะ โรยงาดำ งาขาว เพิ่มความหอมลงไปด้วยนะคะ แล้วก็กล้วยที่เราหั่นไว้แผ่นบางๆ นำมาวางเป็นท็อปปิ้ง เพิ่มความสวยงาม และเพิ่มความอร่อยด้วยค่ะ เอาใจคนชอบเนื้อกล้วยน้ำว้าค่ะ หลังจากที่แป้งเริ่มร่อนแล้วนะคะ เราก็จะกลับด้านแบบนี้ค่ะ กลับด้านไปมา จนกว่าแป้งทั้งสองฝั่งจะสุกทั่วนะคะ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆใจเย็นๆสักนิดนึงนะคะ เราใช้ไฟไม่แรง เพราะว่าเราอยากให้แป้งทั้งสองฝั่งสุกทั้งด้านในด้านนอก แล้วข้างนอกก็จะสีสันสวยงามแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็หยอดแป้งขนมบ้าบิ่นแบบนี้ จนกว่าจะหมดเนื้อแป้งนะคะ เจ๊ปานได้ประมาณ4แผ่นสำหรับกล้วย5ลูกค่ะ ใส่ท็อปปิ้งจุกๆเลยค่ะ จัดวางกล้วยน้ำว้าเพิ่มความสวยงามเป็นท็อปปิ้งนะคะ โรยงาดำงาขาว จะโรยงาดำงาขาวก่อนหรือว่าหลังตอนใส่กล้วยก็ได้นะคะ หลังจากที่แป้งเริ่มร้อนด้านล่างแล้ว แป้งเริ่มร่อนแล้วเราก็กลับด้านแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆทำเพลินๆไปนะคะ แป๊บเดียวก็จะได้ทานขนมบ้าบิ่นกล้วยน้ำว้า สูตรอร่อยทำง่าย มากคุณค่าด้วยค่ะ ทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ ขนมบ้าบิ่นกล้วยน้ำว้ามะพร้าวอ่อน ใส่งาหอมๆ โรยงาหอมๆแบบนี้นะคะ เราก็จะนำมาหั่นเป็นชิ้น ได้เป็นเหมือนแพนเค้กเลยค่ะเพื่อนๆ แต่เป็นขนมบ้าบิ่นสูตรไทยที่ทำง่ายด้วยวัตถุดิบในครัว น่าทานมากๆเลยค่ะ สีสันสวยงามน่ากิน สูตรนี้ทำง่ายด้วยค่ะ เนื้อกล้วยอร่อย เนื้อแป้งนุ่มๆ ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อน หอมมันมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขนมบ้าบิ่นกล้วยน้ำว้ามะพร้าวอ่อน ทำง่ายมากๆ น่าทานด้วย เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อร่อยมากๆ เจ๊ปานขอตัวไปทานขนมบ้าบิ่นกล้วยน้ำว้าก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยค่ะ